นี่นะคะครั้งแรกพอทนครั้งที่2ยังไม่พอค่ะเอาอีกนี่นะเห็นไหมนี่ใครเห็นก็รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นวิดีโอเกมแต่ประเด็นคือในฝั่งกัมพูชาครับมีป้าคนหนึ่งเป็นชาวเขมรซึ่งป้านะครับได้มีการแชร์เป็นคลิปวิดีโอเกมเกมหนึ่งนะฮะซึ่งต้องบอกว่าคลิปที่ว่านี้มันเป็นภาพวิดีโอของทหารคนหนึ่งครับที่กำลังใช้พู่กันยักษ์ฮะแชวไปโดนเครื่องบินลำหนึ่ง จนเครื่องบินครับมันบึ้มจากนั้นเครื่องบินครับก็มีการค่อยๆลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็หล่นลงไปในป่ากล้วยอุ้ยเป็นตู่เป็นตามากเลยนะครับเพราะว่ามีการใส่แคปชั่นเข้าไว้ในคลิปด้วยอย่างแรกงงมากเลยนะฮะเพราะในคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นคลิปที่มีการแบกพู่กันยักษ์แล้วก็บึ้มเครื่องบินแทนที่แคปชั่นจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของสิ่งที่มันเกิดขึ้นภายในคลิปแต่แคปชั่นกลับไปโพสต์ไว้ว่าผู้หญิงคือชีวิตอะไรก็ไม่รู้นะฮะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปเลยที่จึ้งกว่านั้นก็คือว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี้ยถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีชาวกัมพูชาจำนวนมากกลับเข้าใจว่าคลิปดังกล่าวนี้เป็นคลิปที่ทหารของเขาได้มีการใช้พู่กันยักษ์สแววเครื่องบินไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดันเชื่ออีกว่าเครื่องบินลำดังกล่าวนั้นน่ะต้องเป็นเครื่องบินของฝั่งเสียมจอบเป็นอย่างแน่นอนเลยเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าชาวเขมรเนี่ยเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะลองดูกันคร่าวๆนะฮะคนแรกบอกว่าอุ้ยตายไว้กรีดขอให้เทวดาเนี่ยช่วยคุ้มกันคนที่แบกพู่กันยักษ์ไปด้วยเถิดคนต่อมาบอกนะครับว่าทำได้ดีมากผู้กล้าแห่งกัมพูชา คนต่อมาบอกนะครับว่าเฮ้ยฉันว่าทำไมมันเหมือนภาพการ์ตูนหรือว่า AI เลยอะแล้วก็มีชาวเขมรไปตอบกลับบอกว่าไม่นี่เป็นของจริงเนี่ยเสียมจอบส่งมาหรือเปล่าเอาเป็นงั้นไปอีกนะเขาอุตส่าห์ไปบอกเดี๋ยวว่าเป็น AI แต่ก็ไม่เชื่อบางคนบอกไม่ใช่ AI แต่มันเป็นเกมแต่ก็ยังมีคนไปค้านนะครับบอกว่าไม่ใช่ทั้งเกมไม่ใช่ทาง AI แต่เป็นของจริงนั่นแหละบางคนก็ไปบอกนะครับว่านี่ไงจ้าประเทศเราอ่ะที่หนึ่งสู้เขาไว้นะทุกคนคนต่อมาบอกนะครับว่าเป็นยังไงล่ะความแข็งแกร่งของทหารพวกเราจำไว้เลยนะเสียมจอบคือจะเอาอะไรไปจำมามันเป็นภาพเกมมามันเป็นไรเนาะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดอ่ะคนต่อมาบอกว่าดูสิสว้าวได้สวยมากเลยอ่ะแล้วก็มีคนนะฮะประมาณเกือบ2,000 คอมเมนต์หลากหลายพันคนนะฮะได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจส่งหัวใจส่งสติกเกอร์ชูนิ้วโป้งเยี่ยมมีการใส่เป็นอีโมจินะครับแขนที่เป็นกล้ามเยอะๆใส่เป็น10 อันเลยนะฮะขนาดมีชาวเขมรบางคนไปเตือนนะครับว่าเนี่ยเป็นภาพ AI หรือว่านี่เป็นภาพเกมเนี่ยบางคนก็ไม่เชื่อนะครับว่าเนี่ยเป็นภาพเกมหรือ AI สร้างขึ้นมาแต่มองว่ามันเป็นของจริงใดๆก็ตามนะครับก็มีคนไทยบางส่วนนะครับเข้าไปคอมเมนต์ดีๆเนี่ยนะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นภาพ AI มันเป็นภาพเกมแต่เชื่อไหมครับว่าคนที่เขาอัปโหลดวิดีโอดังกล่าวนี้ก็ไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าซิปปากของแกไปแล้วก็มีการใช้คำบางคำนะที่ไม่สามารถอ่านออกตรงนี้ได้พร้อมย้ำและตอบกลับว่าคลิปดังกล่าวนี้เนี่ยเป็นของจริงอ่ะโอเคงั้นจริงก็จริงก็ได้แต่ไม่ใช่เหตุการณ์จริงนะเป็นภาพจากเกมจริงๆนะแหม ทำไปได้ นี่แหละฮะจะเป็นที่มาของคำว่าครั้งแรกพอทนครั้งที่ 2 ยังไม่พอรอบหน้าเอาอีกนะ เป็นไงล่ะแซวไม่ไหว คุณผู้ชมล่ะ ดูคลิปวันนี้แล้วเนี่ย คิดว่ามันเป็นภาพจริงหรือว่าภาพเกมฮะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าหากชอบคลิปนี้หรือว่าการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ